สวัสดีครับ ผมบังติน Shop นะครับ หรือบังจ่าสุพรรณนะครับ มาพบกันเช่นเคยครับพี่ๆวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับ Monkey เครื่อง YX 170 cc นะครับ พร้อมแปลงเป็นระบบ FI ทั้งระบบนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมได้เลยครับ คันนี้นะครับก็จะเป็น Monkey นะครับตัว 50 ปีนะครับ ชุด 4 เป็นตัว FI นะครับลาย Adventure นะครับ ลูกค้าสั่งเป็นเครื่อง YX 170 นะครับ พร้อมแปลงเป็นระบบหัวฉีดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดไฟทางร้านนะครับ ทางร้านก็จะเน้นเดินขึ้นใหม่หมดเลยนะครับสำหรับชุดหัวฉีดนะครับ พร้อมแปลงเสร็จสรรพเลยนะครับ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ระบบไฟนี่จะติดครบทุกดวงนะครับ ลูกค้าสั่งนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นปลั๊กหัวฉีดนะครับ แล้วก็เป็นพวก map นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ เราก็ทำให้ไปเสร็จสรรพเลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนมัดไฟนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนมัดไฟแล้วจะถ่ายให้ดูใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นปลั๊กเครื่องนะครับ นี่สายเราจะเดินใหม่ทั้งเส้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลั๊ก ปั๊มติ๊กนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดบนนะครับ ชุดบนก็จะเป็นชุด ฟิวส์นะครับฟิวส์สตาร์ทแล้วก็กล่องเดิมนะครับ remap นะครับ หรือพี่ๆนะครับ อยากได้กล่อง API หรือ ECU Shop ก็สามารถสั่งทางร้านทำได้นะครับ อันนี้กล่อง map นะครับ แล้วก็ ชุดแผ่นชาร์จเราเบิกใหม่หมดนะครับ ของทุกอย่างเราเบิกใหม่นะครับ นี่ให้ดูงานเลยนะครับ ระบบไฟคันนี้ติดครบนะครับ ลูกค้าสั่งเอาครบนะครับ นี่ ไฟลงไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็มี stop ไฟเบรกให้ด้วยนะครับ นี่นะให้ดูนะครับ นี่ คันนี้ลูกค้าสั่งครบเลยนะครับ โอเคครับพี่ๆนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ชุดแปลงหัวฉีดนะครับ ก็ทักมาได้ที่ทางข้อความนะครับ หรือทางเพจบังติน Shop นะครับ หรือเบอร์โทรข้างๆนี้นะครับ เรายินดีให้บริการนะครับ ทุกระดับประทับใจแน่นอนนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ